สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็เป็นวันฝนตกนะคะ บอนสีเราก็ได้รับน้ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถึงกับแช่น้ำกันเลยนะคะ แสงก็จะสะท้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ อยู่แบบแดดร้อยฝนร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะไม่มีหลังคาปิดนะคะ อันนี้เป็นไม้ใบสวยเลยนะคะ อันนี้น้ำให้ชื่อว่ามนลำพายนะคะ เป็นไม้ที่เป็นลูกไม้นะคะ ที่ให้ชื่อเองนะคะ ไม่เป็นทางการเนาะ นี่ก็ผสมฝักไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปผสมฝักนี้เดี๋ยว น้ำค่อยตัดให้นะคะ รอให้ฝักนี้ติดอีกสัก 2-3 วันก่อนนะคะ ว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำตัดส่งให้นะคะ อันนี้เป็นลูกผสมกับชายชนนะคะ เพราะว่าสองต้นเขาออกดอกใกล้เคียงกันพอดีเนาะ คราวนี้มาถึงลูกไม้เพาะเมล็ดกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีหลายถาดนะคะ ที่กำลังเพาะอยู่เนาะ ก็ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้แกะให้ดูนะ เนี่ยค่ะ วันก่อนที่น้ำทำคลิปไปนะคะ เกี่ยวกับการเพาะแบบเพาะกล้าผักนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำเปิดให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ เริ่มงอกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในถาดหลุมนะคะ อยู่ในถาดหลุมสบายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเนาะ นะคะ วันก่อนที่น้ำทำคลิปตัวนี้ให้ดูนะคะ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ม้วนเนาะ นะคะ ม้วนถุงพลาสติกแล้วก็เอาลวดนะคะ เอาลวดดันไว้นะคะ เอาลวดดันไว้นะคะ ไม่ให้ถุงเนี่ยลงไปทับกับลูกบอนที่กำลังงอกนะคะ ถาดนี้เป็นถาดจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการเพาะกันเนาะ นี่นะคะ ลูกไม้เริ่มโตแล้วนะคะ จากถาดเพาะเห็นไหมคะ ลูกไม้เริ่มโตแล้ว คราวนี้นะคะ น้ำจะพามาแยกลง กระถางนะคะ พามาแยกลงกระถาง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หยิบไม่ได้เนาะ พอดีถาดตั้งทับอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมสวยเลยนะคะ การแยกลูกไม้นะคะ การแยกลูกไม้เราจะเรียก บอนสีที่เพาะเมล็ดว่าลูกไม้นะคะ ไม่ว่า จะมาจากพ่อแม่ตัวไหนก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นการผสมข้ามต้นผสมต้นเดียวกันนะคะ ถ้าทันทีที่เมล็ดบอนงอกเราจะเรียกทั้งหมดว่าลูกไม้นะคะ คราวนี้การแยกลูกไม้ปกติ เราจะเพาะกันในกระถางใช่ไหมคะ เราจะเพาะกันในกระถาง ในถาดในกระบะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งคลิปแรกเลยเนี่ยน้ำจะทำเป็นเพาะแบบจาก ในกระถางใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาแยก แล้วก็มานั่งกังวลว่ารากจะขาดนะคะ แต่คราวนี้ น้ำก็เป็นคนที่เพาะเมล็ดผักเนาะ ก็เลยทำแบบว่าเอาลงถาดเพาะแบบเมล็ดผักนะคะ คราวนี้มาดูวันที่เราแยกได้ประมาณกี่เดือน ตัวนี้ประมาณ2 เดือนนะคะ ตัวนี้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ต้องไปดูจากคลิปแรกอะนะ น้ำไม่แน่ใจอยู่ประมาณ2 เดือนนะคะ อยู่ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าน้ำเอาออกมาพอได้ลูกไม้สักประมาณ2 ใบเนี่ย น้ำก็เอาออกมาตากฝนร้อยเลยนะคะ แต่ว่าแดดไม่ร้อยเนาะ แดดอยู่ร่มลำไรมาตากละอองฝน มันก็จากปุ๋ยที่เราให้ไว้เป็นปุ๋ยออสโมโคสจากพีทมอสนะคะ มันก็ทำให้ เขาโตเร็วนะคะ ยิ่งพอมาได้น้ำฝนได้อุณหภูมิแบบอากาศเย็นหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีน้ำฝน น้ำฝนมีแร่ธาตุทางอากาศอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้เขาโตเร็วนะคะ วันนี้โตมากแล้วนะ นะคะ งั้นมาดูระบบราก มาดูวิธีการถอดก่อน ถอดไม่ยากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้น้ำดึงไว้แล้ว น้ำดึงปึ้งขึ้นมา เนี่ยนะคะ นี่ดูระบบรากนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีรากขาดเลย เพราะว่าเขาขึ้นมา พร้อมตุ้มดิน พร้อมที่จะไปต่อเลยค่ะนะคะ มันง่ายกว่าไหมกับการที่เราจะนั่งเพาะลงถาดนะคะ น้ำมองว่าถ้าอย่างเนี้ยไปต่อได้เลยค่ะ มันก็เหมือนกล้าผักที่น้ำเพาะอ่ะ ทันทีที่ พร้อมที่จะย้ายจากกล้าจากถาดเนี่ย ลงถุงชำลงกระถางใช่ไหมคะ เราก็แค่ดึงกล้าขึ้นมา มันก็จะมาพร้อมตุ้มดินพร้อมรากแบบนี้ โดยที่รากไม่ขาดเลย เขาสามารถไปต่อได้เลย ถูกไหมคะ อันนี้น้ำแช่น้ำนะ น้ำก็จะเอาถาดแช่น้ำเหมือนกับว่าที่น้ำสอนทำกล้าผักนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มกัดสีอ่ะ พอกัดสีต้นโตได้ที่เราก็ดึงปึ้งขึ้นมา ง่ายไหมคะ ง่ายกว่าอีกเนาะ คราวนี้ดินนะ ดินพอดีตอนแรกน้ำก็ไม่ได้คิดจะทำคลิปนะคะ แต่ว่า คือด้วยความที่ว่าวันนี้ฝนตกเนาะ ก็เลยผสมดินเพื่อที่จะเอาถอดกล้าลงแล้วก็นึกถึงเพื่อนๆขึ้นมาได้นะคะ ดินนะคะ ก็จะเป็นดินใบไม้หมักนะคะ ดินใบไม้หมัก 1 ส่วนเต็มนะคะคิดเป็น2 ส่วนดีกว่านะ ดินใบไม้หมัก2 ส่วน ใบไม้หมักเนี่ยจะเป็นใบก้ามปูหรืออะไรก็ได้นะคะ เป็นใบไม้แห้งที่เรามาหมักเนาะ แล้วก็ ชุดนี้น้ำใส่ขี้หมูนะ ขี้หมูเนี่ยประมาณสักครึ่งกิโลนะคะ น้ำใส่ขี้หมูเพราะอะไรเพื่อเร่งให้ บอนสีมีหัว อย่าลืมนะคะ ขี้หมูกินหัว ขี้วัวกินใบ ขี้ไก่กินผล เพราะฉะนั้นน้ำจะใส่ ลงไปในดินปลูกบอนสี ก็ประมาณ ตามอัตราส่วนเนี้ยไม่ค่อยได้กะ แล้วแต่คือใส่ขี้ที่ว่าไม่เยอะมาก เพราะว่าขี้หมูก็มีความเค็มนะคะ แล้วใบไม้หมักเนี่ยก็จะมีขี้วัวปนมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเปลือกมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงมาหน่อยนึง มีดินธรรมดานะคะ ใส่นิดนึง มีขี้วัวนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวหลักเลย เพราะว่า ขุยมะพร้าวเนี่ย น้ำจะใช้เป็นตัวอุ้มน้ำนะคะ เวลาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แช่น้ำในถาดบอนอะนะคะ ก็จะแช่ลงไปใบไม้หมักนะ มันก็จะแบบว่าช่วยกระจายให้ดี รากก็จะเดินเร็วนะ นั่นบอนสีน้ำพึ่งแยกนะ แยกแล้วก็ลงถาดไม่นานนะ อันนั้นชายชนเตรียมส่งนะคะ ตอนนี้ส่งไม่ได้เพราะว่า ชุมพรนะคะ หลังสวนชุมพรน้ำท่วมนะคะ นะคะบอนสีจะเป็นบอนบ้านๆ น้ำก็จะเน้นขายบอนบ้านในเขตอำเภอเมืองสตูลนะ แล้วก็พวกบอนเทพ พวกบอนไฮเปอร์อะไรพวกนี้น้ำก็จะเน้นขายในกลุ่มเพื่อนๆ แล้วก็ในกลุ่มบอนสีมากกว่าเนาะ เนี่ยดินแล้วก็ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งก็จะมีที่ผสมลงมาคือออสโมโคส ออสโมโคสจะเป็นสูตร3เดือน4เดือน6เดือนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ การผสมดินก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เน้นใบไม้หมักเป็นหลักนะคะ ใบไม้หมักขุยมะพร้าวเป็นหลักนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีขี้หมู เพื่อนๆมีขี้วัวก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยอื่นให้ไหม ไม่เคยให้เลยค่ะ ยกเว้นแต่ว่าใครจะให้ปุ๋ยไฮโดรสำหรับบอนสีก็ได้นะคะ ให้เป็นแบบรดน้ำเนาะ หรือเป็นแบบแช่ถาดก็ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามา ถอดบอนสีใส่กระถางกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราก็จะพาไปลงไปแช่น้ำนะคะ ลงไปแช่น้ำในถาด เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะ ต้องการให้ดินที่เนี่ยค่ะ ชุ่มน้ำก่อนนะคะ แช่ไว้ได้นานเลยไหม แช่ไว้ได้นานเลยค่ะ แช่ได้ยาวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงทางภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ตอนนี้อากาศเย็น ควรที่จะใช้การรดน้ำมากกว่าที่จะแช่นะคะ เพราะน้ำก็จะเย็นไปด้วยเนาะ กระถางนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางนำเข้าจากจีนนะคะ จะเป็นกระถางนิ่มเนาะ เพราะว่าช่วงนี้กระถางมีราคาสูงนะคะ อันนี้เป็นกระถางขนาด4นิ้วนะคะ 4นิ้วจากจีนเนี่ย จะใหญ่กว่า4นิ้วไทยหน่อยนะคะ มีความนิ่ม นะคะ มีความนิ่ม สามารถหยำได้แบบนี้เลย แต่อันนี้นะคะ น้ำได้ถ่ายกระถางออกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะ ใหญ่กว่ามากไหม ใหญ่กว่าประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่กันได้สบายเลยนะ คะ เพราะฉะนั้นมีความใหญ่มากกว่านะคะ มีความใหญ่มากกว่าเนาะ แต่ก็เป็นผลดีกับบอนเรานะคะ ได้เนื้อที่ปริมาณมากกว่านะคะ ก็จะเอาดินใส่ได้เลยค่ะนะคะ ดินใส่ได้เลยประมาณนี้เนาะ เปลือกมะพร้าวที่มันใหญ่เกินไปเราก็ไม่เอานะคะ เอาไปรองด้านก้นเลย ตบแบบเนี้ย เปลือกมะพร้าวเนี่ยคือเข้ามากับดินนะคะ มากับใบไม้หมัก เพราะเขาก็ต้องการใส่ เปลือกมะพร้าวมาให้ได้เลย เราก็เจาะรู นะคะ เจาะรู เหมือนเราลงกล้าผักทุกอย่างนะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงต้นบอนสีของเรานะคะ นี่เห็นไหม เอามาลงรูที่เราทำไว้ค่ะ แล้วก็ปลูกเลย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ตบสักหน่อยให้ดินมีความแน่นประคองต้นบอน สวยเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ขุยที่มีความใหญ่นะคะ เราก็เอาไปรองไว้ก้นกระถางซะ เพื่อให้เขา ช่วยกรองดินนะคะ ไม่ให้ทะลุลงไปก้นกระถาง อันเนี้ยที่ตักอ่ะ ก็คือขวดน้ำอัดลมเล็กๆของเรานั่นเองเนาะ มาทำที่ตักนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนั่งซื้อที่ตักราคาแพงอยู่ นะคะ ทำหลุม ให้เหมาะกับต้นกล้าของเรานะคะ อ่ะ ถอดลงมาเลย ปึ้ง ง่ายเห็นไหมคะ ทิ้งให้ ดินในถาดหมาดนะคะ ทิ้งให้ดินในถาดหมาดสักนิดนึงเพื่อที่รากบอนสีจะได้ไม่หลุดนะคะ ถ้าสมมุติว่าดินเปียกเกินไปเนี่ย นะคะ เวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย รากบอนสีเขาก็จะหลุดขึ้นมา มีแต่ต้นกับรากของเขาขึ้นมา ดินก็จะอยู่กับถาดแทนนะคะ อันนี้คือถอดกระถางไปรอบนึงแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนลงกระถางขนาด 8 นิ้วสบายเลยค่ะ ขี้หมูสั่งที่ไหน โลกสินค้าออนไลน์มีนะคะ ว่าน้ำก็สั่งจากโลกสินค้าออนไลน์เหมือนกันค่ะ เขาจะอบแห้งมาให้เราเรียบร้อยเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าขี้หมูตามฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปเอาเนี่ยบางทีทางใต้ไม่มีให้นะคะ เหตุผลที่ไม่มีให้เขาไปใส่สวนยางกันหมดค่ะหวังนี้เนาะ เห็นว่าปุ๋ยเคมีเพิ่มราคาขึ้นมานะคะ <coughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ยังเป็นปุ๋ยทางเลือกให้กับ ชาวบอนสีได้ดีนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะ ทำหลุม ดึงก้าบอนขึ้นมาใส่ลงไปง่ายเห็นไหมคะ ใบเลี้ยงใบเก่า นะคะ ให้ดึงออกแบบนี้นะคะ ถ้ามันเก่าแล้วให้จับต้นแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะคะ การดึงออกนะคะ จะช่วยให้บอนสีแทงเขี้ยวหน่อได้ดีนะคะ มันคือความจริงนะคะ เพราะว่าได้ศึกษามาแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง อาจารย์ด้านบอนสีนะคะ เจ้าของฟาร์มหลายๆฟาร์มก็จะเป็นคนบอกว่าควรจะดึงออกมากกว่าการตัดนะคะ มันจะช่วยให้บอนสีเนี่ย มีแทงเขี้ยวหน่อได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขามีแผลค่ะ มีแผลนิดนึงเขาก็จะแบบว่าแผลตามกลับใบเนี่ยเขาก็จะแทงเขี้ยวขึ้นมาได้เยอะ ส่วนใหญ่คนที่เขาจะผ่าหัวเขี้ยวนะคะ เขาจะใช้วิธีดึงกลับบอนแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ความรู้นะคะ หาได้ไม่ยากนะคะ ในกลุ่มก็หาได้เนาะ นะคะ ถ้าเราจะดึงเนาะ ก็ดึงออกนะคะ เนี่ย ดึงออกนะคะ ใบมันแก่แล้วเดี๋ยวมันก็ เปื่อยไปเองก็ได้นะคะ แต่ว่าการดึงออกจะดีกว่าเนาะ เขาว่ามาอย่างไร เขาคือใคร เขาคือคนที่เขามีความรู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น จริงไม่จริงเราลองทำตามได้นะคะ แล้วเราจะเจอความจริงนะคะ เป็นกล้าผักนะคะ แช่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกดีมากเลย ฝนตกเยอะมาก เดี๋ยวน้ำจะย้ายกล้าผักตัวนี้ออกก่อนนะคะ เหตุผลทำไมถึงไม่มีลูกยุง เพราะว่าในดินผสมบอนสีเราจะมีสตาร์เกิลจีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะละลายลงมาในน้ำ ยุงจะไม่ยุ่งเลยนะคะ เราก็จะเอามา เนี่ยค่ะ เราก็จะเอา บอนสีของเรานะคะ ที่เราใส่กระถางเมื่อกี้เนี้ยเอามาลงแช่น้ำไว้อย่างเงี้ยนะคะ ให้ตากฝนไปเลยค่ะ ให้ตากฝนไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะน้ำก็ลดเบาๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ บอนสีชอบฝนชอบน้ำนะคะ แต่ไม่ใช่เราปล่อยให้น้ำท่วมต้นบอนเขาจนเกินไปนะคะ ถ้าอย่างนั้นมีสิทธิ์รากเน่าได้เหมือนกันนะคะ อัตราของ น้ำนะคะ อัตราของน้ำเนี่ย ถ้าเป็นบอนไซส์เล็กอ่ะก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าบอนไซส์ใหญ่เราก็จะลดปริมาณน้ำลงมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงแบบว่าถ้าเป็น นั่นนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนั้นนะคะจะปล่อยท่วมแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะใช้แค่ถาดรองกระถางธรรมดานะคะ แต่ว่าพอดีทางนี้ภาคใต้มัน แดดร้อยฝนร้อยนะคะ น้ำก็จะเลี้ยงแบบแดดร้อยฝนร้อยเนาะ มันก็เลยแบบว่าฝนมีฝนอยู่ตลอดเวลานะคะ มันก็ทำให้บอนสีของน้ำเนี่ยค่อนข้างจะสวย นะคะ เพราะฉะนั้นเขาได้น้ำฝนอยู่ตลอดเวลาเนาะ นี่น้ำก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาที่เหลือนะคะ ค่อยๆใส่ลงมาจนกระทั่งหมดนะคะ บอนสีชุดแรกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือบอนสีชุดแรก เพื่อนๆเชื่อน้ำไหม อันนั้นคือถาดรองน้ำ ถาดรองน้ำเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกนะคะ ถ้าเป็นพลาสติกนะ มันก็จะ น้ำบอกเลยว่าไม่เหมาะนะคะ ถาดรองถ้าเป็นอันนี้เป็นดินเผานะคะ ดินเผาเนี่ยน้ำตั้งกลางแดดร้อยนะคะ ตัวนี้คืออยู่แดดร้อยฝนร้อยนะคะ อยู่แดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ อยู่เนี่ยค่ะ นะคะ แดดร้อยฝนร้อยเลยนะ น้ำจะใช้จานเป็นดินเผา จานเป็นดินเผาจะมีความเย็นนะคะ มีความเย็นแล้วทำให้บอนโตเร็วนะคะ อันนี้เป็นบอนรุ่นแรก ถ้าบอนรุ่นแรกถามตรงนี้เพาะมาประมาณกี่เดือนแล้ว น้ำเพาะบอนตัวนี้มาประมาณตัวนี้เข้าเดือนที่4นะคะ จากเพาะเล็กๆมาแบบนี้นะคะ ใช่นะ ไม่ผิดนะคะ ต้องกลับไปย้อนดูคลิปเก่าไม่น่าเกิน4เดือนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่ก็คือบอนรุ่นแรกนะคะ ซึ่งถามว่าเหลือ2ต้นนี้ไหมยังเหลือในสวนอีกหลายต้นนะคะ แต่ว่ามันก็คือเนี่ย ขึ้นเป็นแม่พันธุ์ให้น้ำหมดแล้วอะนะคะ แล้วบางตัวก็ขายไปแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเริ่มขายไปแล้วอะนะคะ เริ่มขายแล้วขายไม้ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือน้ำจะเอาไว้ขึ้นแม่พันธุ์อีกนะคะ นี่ค่ะ นะ อันนี้เป็นกระถาง8นิ้วอ่ะ เพื่อนๆคิดดู แล้วอันนั้นจะเป็นถังสังฆทานนะเพราะว่าช่วงที่ว่าหากระถางไม่ได้อ่ะ เจอถังสังฆทานเป็นแถวเลยนะคะ ก็เอามาเจาะก้นแล้วก็ปลูกอะค่ะนะคะ นั่นนะขึ้นเป็นแม่พันธุ์ขึ้นลูกเล็กให้น้ำเตรียมขายเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ